รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความดี คู่คนดี สร้างความดี คู่ยุคสมัย ความงามความเป็นไทย สร้างความดีคู่แผ่นดิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการความดีคู่แผ่นดินสัปดาห์นี้นะคะเรายังคงได้รับความร่วมมือจากทางจังหวัดลพบุรีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉัตรชัยพรหมเลิศนะคะซึ่งท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะปลูกฝังจิตสำนึกของคนไทยเรานั้นให้มีความตระหนักและภูมิใจในความเป็นชนชาติไทย และตอนนี้ถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมนะคะเรามารับชมสารคดีชุดเล่าเรื่องเมืองละโวในยุคของอารยธรรมทวารวดีพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชื่อคำว่าทวารวดีนี้เป็นคำที่ปรากฏ ในจดหมายเหตุจีนมาก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ไม่ได้ได้ค้นพบจารึก ภาษาสันสกฤต ที่เรียกชื่อเต็มๆว่าศรีทวารวตีสวรปุญญะบนเงินเหรียญนะฮะก็เลยทำให้เรารู้ว่ามีอาณาจักรที่ชื่อว่าทวารวดีอยู่จริงนะครับแล้วก็อายุเวลาก็คืออยู่ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก แล้วก็มักจะพบทางภาคกลางของประเทศไทย ในภาคกลางประเทศไทยเนี้ยก็จะมีเมืองโบราณในสมัยทวารวดีเนี่ยอยู่หลายเมืองด้วยกัน เช่นเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม แล้วก็ที่สำคัญอีกเมืองนึงคือเมืองลพบุรี นะครับ ที่เมืองลพบุรีนี้ก็มีการค้นพบโบราณสถานโบราณวัตถุ แล้วก็ศิลาจารึก ที่เกี่ยวข้องกับทวารวดีอยู่เป็นจำนวนมากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในสมัยทวารวดีนั้น เมืองลพบุรีหรือเมืองละโวนั้นเป็นเมืองที่มีความสำคัญที่สุดเมืองหนึ่งในยุคนั้น คำว่าทวารวดีนั้นปรากฏในบันทึกของพระวิสุ เทียนจังหรือที่เรารู้จักในนามของพระถังซัมจั๋งเนี่ยเองนะครับในพุทธศตวรรษที่สิบสอง ท่านเดินทางจากประเทศจีนไปยังอินเดียเพื่อไปสืบอายุพระพุทธศาสนาในอินเดียนะฮะ แล้วก็จดบันทึกในการเดินทางบอกว่าระหว่างอาณาจักรที่ชื่อว่าศรีเกษตรนะกับอาณาจักรที่ชื่อว่าอีสานปุระ เพราะนั้นคำว่าโทโรโปตีนั้น นะก็ควรจะต้องอยู่ตรงกลางระหว่าง พม่ากับกัมพูชาก็คือดินแดนเป็นภาคกลางของประเทศไทย ส่วนคำว่าโทโรโปตีนั้นก็คงจะตรงกับภาษาสันสกฤตว่าทวารวดีนั่นเองเพราะว่าคนจีนก็ออกเสียง ลากไปสู่สำเนียงจีนเป็นโถโลโปตีแต่จริงๆแล้วในภาษาสันสกฤตจะเรียกว่าทวารวดี
และท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าโจทย์การบ้านในวันนี้อาจารย์สุทินปัญญาแดงจะต้องวาดภาพเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวของละโว้ในช่วงของวัฒนธรรมทวารวดีนั้น เรื่องราวและรูปภาพจะออกมาเป็นแนวไหนมาติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ส่วนที่กำลังทำอยู่นะครับ คือลักษณะของจุดสีขาวขนาดเล็กเนี่ยนะ คือส่วนที่เป็นฟองของน้ำนะครับ ในแบบอุดมคติไทย ส่วนนี้เนี่ยจะทำให้ภาพดู มีรายละเอียดขนาดเล็กนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ ก็คือภาพวาดประกอบสารคดีชุดเล่าเรื่องเมืองละโว้นะครับ ในตอนที่หนึ่ง ในช่วงสมัยประวัติศาสตร์ คือนำเสนอออกมาในรูปแบบของศิลปะแบบ idealistic หรืออุดมคตินะครับ ก็คือสามารถบวกจินตนาการเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ ลิงหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่วาดประกอบเข้าไปเนี่ยให้ สามารถอยู่ด้วยกันได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ให้เกิดความกลมกลืนอย่างเป็นเอกภาพนะครับ